สวัสดีครับอ่าผมนายแพทย์มูฮัมหมัดอักบาร์หะยีครับอ่ามาจากโรงพยาบาลยะลาครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สุประสิทธิ์เกิดสุวรรณมาจากโรงพยาบาลปัตตานีครับ
สวัสดีครับ หมอพันธจิตนะครับ มาจากโรงพยาบาลปัตตานีครับ
ครับ สวัสดีครับ หมอพุทธิพงศ์นราธิวาสครับ
ครับ หมอกิรติครับจากศรีราชครับ
หมอราชัยราชมุกดาครับนราธิวาสครับ
วันนี้รวม
เจ้าภาพ
เจ้าบ้านเจ้าบ้านเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านเหรอ
เจ้าบ้านครับเจ้าบ้าน
เจ้าบ้าน
นี่รวมในพื้นที่
ตกรอบไปแล้ว
มาช่วยเหลือกันเลยครับ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มารวมพลังกันหน้าที่นราธิวาสราชนครินทร์
ในวันที่ห้านี้นะครับ
5 ธันวาคม
โอเค
น้อมใจถวายเป็นพระราชกุศลแต่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ